แนบโครงการวิจัย ให้ตรงกับข้อมูลที่กรอกพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะสำหรับกรณีที่เป็นข้อเสนอการวิจัยต่อเนื่อง ข้อเสนอการวิจัยต่อเนื่องก็คือข้อเสนอการวิจัยที่ เสนอขอในปีที่ผ่านมาและได้รับการจัดสรรงบประมาณ แล้ว มีระยะเวลาทำการวิจัย ที่ท่านจะต้องดำเนินการให้เสร็จตามระยะเวลาต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมานะคะและท่านจะต้องเสนอขอต่อใช่ไหมคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อเสนอการวิจัยต่อเนื่อง ท่านก็จะต้องแนบรายงานความก้าวหน้ามาด้วยนะคะ แนบมาในเอกสารอ้างอิงนะคะเป็นไฟล์ สำหรับข้อเสนอการวิจัยที่เป็นข้อเสนอการวิจัยใหม่ก็จะมีเฉพาะ ตัว proposal full proposal ที่แนบมาเท่านั้นนะคะ ในในส่วนของ ตัวระบบ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส นะคะสำหรับปีนี้ เราจะอนุโลมให้ แนบตัว full proposal เข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวระบบเราเพิ่งจะเปิดให้ใช้ แต่ต่อแต่ในอนาคตนี้นะคะ เราอาจจะไม่ต้องใช้ตัว full proposal นี้ ท่านจะต้องเอาตัว template template ที่เกิดจากระบบนี้สร้างตัว full proposal แล้วก็อัปโหลดเข้าไปในระบบ โดยที่ท่านไม่จะไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนข้อเสนอข้างนอกแล้วค่ะ แล้วก็ปริ้นตัวนั้นออกมาส่งได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเ, เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วมีท่านใดสงสัยไหมคะ ในส่วนของตัวระบบ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส ค่ะ
ค่ะอาจารย์ท่านใดสงสัยคะ อาจารย์เรียนเชิญที่ไมค์เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมมีข้อสงสัยก็คือว่า ระบบนี้เนี่ยเก็บได้กี่ปีครับอย่างกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยเก็บเข้าไปกี่ปีคำถามที่สองนะครับก็คือว่าข้อมูลเดิมของปีก่อนๆนี้ อัปโหลดเข้ามาในระบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะคือ
อันที่สามก็คือว่าพอเข้าระบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปเราไม่ต้องใช้เอกสารที่เป็น hard copy แล้วใช่ไหมครับอันที่สี่ก็คือว่า เราในฐานะผู้เสนอขอทุนวิจัยเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในระบบนี้ได้อย่างไรบ้างขอบคุณนะครับ
ค่ะ ตัวข้อแรกนะคะระระบบนี้อ่า เก็บได้กี่ปีใช่ไหมคะ ก็จะเก็บได้เหมือน เอ็น อาร์ พี เอ็ม อะค่ะ เพราะ เอ็น อาร์ พี เอ็ม เก็บตอนนั้นที่เริ่มประกาศใช้ก็ตั้งแต่การเสนอขอปี ห้าหนึ่ง จนปัจจุบันนี้ก็ ห้าแปด แล้ว ก็เก็บได้มากกว่านะคะ ในส่วนของปีที่ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะทำการถ่ายข้อมูลเข้ามาสู่ระบบนี้ เนื่องจากว่าในการ เสนอของงบประมาณแบบข้อเสนอการวิจัยต่อเนื่องเนี่ยท่านจะต้องไปดึงข้อมูลเก่าออกมาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเท่านั้นไม่ต้องมากรอกใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็คือจะมีการถ่ายเข้ามาสู่ระบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่สามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะข้อที่สาม
ถ้างั้นถามทีละข้อกันแล้วกันนะครับเดี๋ยววิทยากรจะสับสนนะครับ
ค่ะค่ะข้อที่สาม
ข้อที่สามก็คือว่าต่อไปเนี่ยไม่ต้องใช้ hard copy แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในอนาคตเราจะไม่ใช้ hard copy เมื่อเราเลือกแหล่งทุนแล้วเข้ามากรอกใน single form พอ single form เดียวกันแล้ว จากนั้นเนี่ยตัวตัวแหล่งทุนที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะชี้ไปยัง template ที่เป็น field นอกเหนือจากตัว single form ที่แหล่งทุนต้องการเพิ่มขึ้น ตรงนั้นก็จะมาสร้าง สร้างตัว full ที่เป็นเอกสารเพิ่มเติมจากตัว field ที่กรอก แล้วก็จะไป แล้วมันก็จะไปรวมกับตัว field ที่กรอก ปริ้นออกมาเป็นตัวข้อเสนอการวิจัยฉบับสมบูรณ์สำหรับแหล่งทุนนั้นๆ
ค่ะขอขออนุญาตท่านวิทยากรและอาจารย์หนูเทพนะคะสำหรับตัว hard copy อะค่ะที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้ายังไงทางมหาลัย
ครับ
ปีนี้
ใน
ปีนี้ยังต้องใช้
ในส่วน ในส่วนของมหาลัยก็ยังขออนุญาตใช้นะคะแล้วก็ขอ copy สี่ห้าชุดแต่ว่าในปีถัดๆไปที่ท่านวิทยากรบอกว่าไม่ต้องใช้ทางยังยังไงทางทางฝ่ายวิจัยแล้วก็ทางฝ่ายกองแผนงานของเราก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่อะค่ะเพราะมันจะสะดวกมากในการเปิดหาข้อมูลของนักวิจัยอะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ข้อที่สี่นะครับที่ท่านวิทยากรครับก็คือว่าในฐานะของผู้เสนอ โครงงานวิจัยเนี่ยนะครับ เอ่อเราสามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลในโครงในโปรแกรมนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับสามารถสืบค้นข้อมูล
อาสืบได้ค่ะตรงนี้
ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับรวมทั้งงบประมาณ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่สืบค้นสืบค้นได้ว่ามันมีการทำงานวิจัยที่ที่ท่านอาจารย์ทำเนี่ยไปซ้ำซ้อนกับที่ไหนบ้างตรงนี้จะสามารถจะสืบค้นได้เรามีระบบสืบค้นให้
ตัวเงินอะไรพวกนี้ ครับ ครับ ครับที่ที่ท่านวิทยากรว่าสืบค้นได้เนี่ยเอ่อตอนนี้สามารถใช้ได้สมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะตอนนี้ยังยังค่ะตอนนี้ยังตอนนี้ตอนนี้รองรับการเสนอขอก่อนค่ะเพิ่งเป็นเฟสแรกที่จะรองรับการเสนอขอให้หน่วยงานต่างๆให้นักวิจัยเข้ามาเสนอขอทางช่องทางเดียว
เอ่อไม่
ตรงนี้
ครับแล้ว จะสามารถใช้ได้สมบูรณ์แบบอย่างเร็วที่สุดเมื่อไรครับ
คาดว่าปีหน้าก็จะเสร็จแล้วค่ะตัวสืบค้นตรงนี้
ครับขอบคุณครับ
ส่วน Hard Copy ที่ทางทาง ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยคือปกติหน่วยงานต่างๆก็ต้องการ Hard Copy อยู่แล้วแต่ว่า Hard Copy เนี่ยมันก็สามารถจะปริ้นออกจากตัวระบบได้แต่สำหรับปีปีนี้จะต้องใช้แบบเดิมไปก่อนนะคะปีหน้าข้างหน้าเนี่ยถึงถึงจะปริ้นจากตัวนี้ออกมาค่ะ ค่ะ
ท่านใดมีข้อสงสัยซักถามไหมคะ
ค่ะ มีท่านใดสงสัยไหมคะ ค่ะ ในส่วนของตัวระบบเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปใช้ได้จาก ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะคะ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับปีนี้นะคะ ท่านใดที่จะเสนอของงบประมาณแผ่นดินก็จะต้องเข้าไป กรอกข้อมูลผ่านทางระบบนี้ทาง ยู อาร์ แอล นี้นะคะ
ถ้าอาจารย์นักวิจัยท่านใดไม่มีข้อสงสัยแล้ว ก็ขออนุญาต ปิด ก็เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติมาเจริญพานิชค่ะ ผู้รักษาการแทนผู้ช่วยอธิการบดี
ค่ะถ้าสงสัย
เออมีข้อค่ะ
ก็โทรได้ตาม โทรสอบถามได้นะคะ
ค่ะ เออ ขอ ขออนุญาตอีกนิดนึงอะค่ะ สำหรับอาจารย์นักวิจัยที่จะขอทุนอุดหนุนงบประมาณแผ่นดินปี ห้าเก้าอะค่ะ ถ้าอาจารย์ส่งข้อเสนอตามแบบวหนึ่งช วหนึ่งด มายังฝ่ายวิจัยตามหนังสือที่เราได้ออกไปแล้วอะค่ะ เราจะกำหนดคีย์ข้อมูลลงในระบบ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยค่ะ ที่สำนักคอมพิวเตอร์วันที่ หนึ่ง สอง สาม ตุลาค่ะ แต่ แต่ก่อนอื่นใดเราต้องรู้ก่อนว่ามีอาจารย์ท่านใดเสนอข้อเสนอโครงการวิจัยมาทางฝ่ายวิจัยจะได้ทำหนังสือเรียนเชิญอาจารย์ไปยังเจ้าตัว เจ้าตัว เอ่อ เจ้าของโครงการได้ถูกต้องอะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ถ้า ถ้ายังไงเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติมามอบของที่ระลึกให้ท่านวิทยากรค่ะ เรียนเชิญค่ะ พี่วิทยากรค่ะ อยากอยาก
ค่ะในนามของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณสยามนเป็นอย่างมากนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของระบบ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส แล้วเราก็หวังว่าพวกเราจะสามารถดำเนินการวิจัยอย่างเป็นขั้นตอนแล้วก็ถูกต้องตามหลักที่วช.กำหนดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากค่ะ
สำ สำหรับกิจกรรมในวันนี้คง คงจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คือในวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ วันศุกร์นี้นะคะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เราจะมีโครงการอบรมสัมมนาอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการคิดโจทย์วิจัย และการสร้างแรงบันดาลใจในการทำวิจัยนะคะ โดยวิทยากรก็คือรองศาสตราจารย์ดรอลิสาวังในนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬา ซึ่งท่านจะมา บรรยายให้เราฟังตั้งแต่การคิดโจทย์นะคะ แล้วก็การเลือกแหล่งทุนที่จะ submit proposal การดูกรอบยุทธศาสตร์ของแหล่งทุน แล้วก็เลือกช่องทางที่เราจะ submit เพื่อที่จะทำให้ได้ แล้วก็เป็นเทคนิคการเขียนผลงานเพื่อที่จะขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะ แล้วก็การสร้างทีมวิจัย การสร้างห้องแลบของเราเองนะคะ ห้องปฏิบัติการทีมวิจัย แล้วก็ collaboration กับภาคเอกชน นานาชาตินะคะ แล้วก็เทคนิคการเขียน paper ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการในวันศุกร์นี้นะคะสำหรับศุกร์หน้านะคะจะเป็นโครงการของนิสิตต่างชาตินะคะ นิสิตบัณฑิตศึกษา เราก็จะพาไปที่วิทยาเขตจันทบุรีนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็ฝากท่านอาจารย์และนักวิจัยช่วยประชาสัมพันธ์ นิสิตปโทปเอกที่อยู่ในความดูแลของท่านอาจารย์นะคะ ชื่อโครงการก็คือการสัมมนานิสิตต่างชาตินะคะ ด้วยการ เราจะมีการบรรยายก็จะเป็นบทบาทของนิสิตต่างชาติต่อการนำมหาวิทยาลัยสู่มหาลัยวิจัย แล้วก็ คิว เอส Ranking ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้ววันที่ สิบเอ็ด กันยายนก็จะเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงแล้ว ก็คือจะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะคะ เข้าฟังบรรยายจากท่านศาสตราจารย์ดรธีรยุทธวิไลวรรณนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปีนี้นะคะ ซึ่งเราเชิญมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจริยธรรมการวิจัย แล้วก็การทำงานวิจัยอย่างมืออาชีพนะคะ ก็จะใช้บุคคลต้นแบบเป็นเป็นตัวอย่างให้เรานะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ฟัง แล้วก็เรามีอีเวนต์อย่าลืมนะคะ วันที่สอง สองกันยานะคะ ก็จะเป็นสำหรับกลุ่มมนุษย์ แล้วก็สังคมศาสตร์ที่เราจะร่วมขอความคิดเห็นของท่านนะคะ แล้วก็วันที่สามกันยาจะเป็นวิทย์สุขภาพในตอนเช้า แล้วก็วิทย์เทคโนในตอนบ่ายนะคะ ส่วนวิทยาเขตสระแก้วกับจันทบุรีจะเป็นวันที่สี่กับห้านะคะ ก็รบกวนท่านอาจารย์มาให้ความคิดเห็นกับเราอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเมลโดยตรงไปถึงท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อย้ำเตือนความจำค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องในนามของงานส่งเสริมการวิจัยก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะคะ ที่มาเข้าร่วมฟังบรรยาย แล้วเราก็หวังว่าท่านจะส่ง proposal ให้เราทัน deadline ก็คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการ